I'm going to teach you about vocabulary about body แปลว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวกับร่างกายนะคะ Hair แปลว่าผมค่ะ Head แปลว่าศีรษะนะคะ Forehead แปลว่าหน้าผากค่ะ แล้วก็ temple แปลว่าขมับนะคะ แล้วก็ face แปลว่าหน้าค่ะ Ear แปลว่าหู Earlobe แปลว่า ติ่งหู ติ่งหูเราจะนุ่มๆ Nose จมูก Eye แปลว่าตา Eyeball แปลว่าลูกตา Eyelid แปลว่าเปลือกตา Eyelash แปลว่าขนตานะคะ Eyebrow แปลว่าคิ้ว Eyesight แปลว่าสายตานะคะ Cheek แปลว่าแก้มค่ะ Neck แปลว่าคอ Chin แปลว่าคาง Mouth แปลว่าปาก Lips แปลว่าริมฝีปากนะคะ Lip Tongue แปลว่าลิ้น Teeth แปลว่าฟัน Gum แปลว่าเหงือก Jaw แก้กราม Mustache แปลว่าหนวด Beard เคราะ Chest หน้าอก หน้าอกนะคะ หน้าอก หน้าอกคือตรงนี้ค่ะ Collarbone กระดูกไหปลาร้า
รา
ปลาร้านะคะ Arm แปลว่าแขน Armpit แปลว่ารักแร้นะคะ Wrist แปลว่าข้อมือ Hand แปลว่ามือ Palm แปลว่าฝ่ามือ Finger แปลว่านิ้วมือ Thumb แปลว่านิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือก็ได้นะคะ Middle finger นิ้วมือกลาง Index finger แปลว่านิ้วชี้ Ring finger แปลว่านิ้วนาง Little finger แปลว่านิ้วก้อย Fist แปลว่ากำปั้นนะคะ Elbow แปลว่าศอก Stomach แปลว่าท้อง แล้วก็ navel แปลว่าสะดือ Back แปลว่าหลัง Hip แปลว่าสะโพก Bottom แปลว่าก้น